วันที่ 18 ธันวาคม พ.ศ. 2567 พลตำรวจโทสยามบุญสม รักษาราชการแทน พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม พลตำรวจตรีทินกรรังมาศ พลตำรวจตรีสินภูลสวัสดิ์ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ได้ร่วมกันทำการสืบสวนผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญให้ได้ผลอย่างเป็นรูปธรรม สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 2 รายได้แก่ 1. นายพีรพงษ์หรืออุ้ยอายุ 28 ปี ภูมิลำเนาตำบลบางใหญ่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีผู้ถูกจับกุมที่ 1 2. นายนิติกรหรือแบงค์อายุ 27 ปี ภูมิลำเนาตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ผู้ถูกจับกุมที่ 2 พร้อมด้วยของกลาง 1. ยาเสพติดให้โทษประเภท 1 บรรจุห่อกระดาษ ไข่ตาประทับสิงโตคู่จำนวน 100 แท่ง น้ำหนักรวมประมาณ 37 กิโลกรัม 2. ยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวบรรจุถุงชาสีเหลืองจำนวน 1 ถุง น้ำหนักรวมประมาณ 1 กิโลกรัม 3. ยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาไอซ์ชนิดเกล็ดสีขาวบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกกดปิดเปิดดึงเปิดจำนวน 1 ถุงน้ำหนักรวมประมาณ 42.8 กรัม 4. วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท 2 หรือเคตามีนชนิดผงสีขาวขุ่นบรรจุในถุงพลาสติกแบบกดปิดดึงเปิด น้ำหนักรวมถุงประมาณ 51 กรัม 5. วัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทประเภท 2 หรือเคตามีนชนิดผงสีขาวขุ่นบรรจุในถุงพลาสติกใสแบบกดปิดดึงเปิด น้ำหนักรวมถุงประมาณ 95 กรัม 6. ยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ชนิดแบบผงบรรจุในซองสีดำลายการ์ตูนจำนวน 4 ซองน้ำหนักรวมซองละ 4 ประมาณ 78 กิโลกรัม 7. โทรศัพท์มือถือจำนวน 2 เครื่อง 8. รถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีออสสีเขียวติดแผ่นป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครจำนวน 1 คันพร้อมกุญแจ สถานที่จับกุมบริเวณริมถนนภายในซอยบางเลน 1 หมู่ 2 ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ต่อเนื่องห้องพัก 113 ชั้น 1 หอพัก PB อพาร์ตเมนต์ หมู่ 6 ตำบลบางรักพัฒนา อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์สืบนครบาล